มือบีบ
เอามือบีบเอาอีกนอนไหม
เออ นอน
นอนลงไปเนาะ
เอากระดาษทิชชู่ยัด
แต่ในทางการแพทย์แล้วสิ่งที่เราแนะนำนะอย่างแรกเลยคือทำใจเย็นๆก่อนถ้าเรายิ่งตื่นตกใจกับเลือดนะความตกใจตรงนี้ทำให้พวกความดันต่างๆมันก็ขึ้นจะทำให้เลือดออกได้มากกว่าเดิมอย่างที่2นั่งตัวตรงอย่านอนอย่างที่3นะสามารถบีบจมูกได้คือบีบใต้ดั้งของเราบีบเราเลยบีบจมูกเนี่ยบีบเข้ามาควรจะบีบค้างไว้ประมาณ
อา
10-15 นาทีเพื่อให้เลือดมันมีเวลาได้แข็งตัวบีบไม่ต้องแรงเวอร์มากจนแบบจมูกเขียวช้ำอะไรนะเพราะเลือดที่ออกมันจะอยู่บริเวณแถวๆนี้แหละถัดมาอีกอย่างที่ทำได้ถ้ามีอุปกรณ์เพิ่มเติมเช่นการประคบเย็นสามารถประคบบริเวณใบหน้าตรงบริเวณนี้ได้หมดเลยตั้งแต่ด้านบนของดั้งจมูกหน้าผากตรงนี้ก็ได้ไล่มายันด้านข้างตรงนี้เพราะหลอดเลือดบริเวณใบหน้าตรงนี้มันจะพุ่งเข้าสู่ตำแหน่งที่ทำให้เลือดกำเดาไหลได้ฉะนั้นการทำให้หลอดเลือดทั้งหมดตรงนี้เล็กลงหดลงด้วยความเย็นมันสามารถทำได้
โอ้ ผ้าห่อน้ำแข็งมาวางไว้อะไรอย่างงี้
และที่สำคัญอย่านอนการนอนลงไปทำให้เลือดต่างๆมันสามารถไปที่หลอดลมได้ไปที่ทางเดินอาหารได้หรือถ้าเลือดออกมากๆจริงมีสำลักเลือดได้อันนี้อันตรายเพราะฉะนั้นการบีบและทำหัวตรงๆอย่างเงี้ยจะดีกว่า
อืมๆ